ขอบพระคุณมากๆสำหรับปัจจัยที่ ญาติธรรมกัลยาณมิตรที่ได้ร่วม บริจาคร่วมปัจจัยมาร่วมสร้างหลวงปู่นะคะวันนี้ก็ได้มาถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มี พี่ๆน้องๆญาติๆคุณป้าคุณน้าคุณอามาร่วม ถวาย ญาติธรรมท่านใดหรือลูกศิษย์ลูกหาผู้มีจิตศรัทธาในหลวงปู่นะคะได้มา ร่วมสักการะมา ไหว้หลวงปู่ขอพรท่านได้ที่นี่นะคะที่วัดแสละอไม่ใช่วัดสินะคะเป็นสำนักสงฆ์นะคะสำนักสงฆ์แสละอ ตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ได้ทุกเวลานะคะ นะคะกลางคืนไม่ไม่กลางคืนนะคะกลางคืนก็มืดไป ที่นี่ ทางหลวงพี่ท่านดูแลกระท่อมนี้ก็เป็นกระท่อมที่สร้างจาก เรือนเก่าของท่านเลยที่เป็นศาลาเก่านะคะกระดานที่ที่ทำเนี่ยก็มีส่วนที่เป็นกระดานจากดั้งเดิมอันอันดั้งเดิมของหลวงปู่เลยที่ท่านเคยนะคะเคยปฏิบัติ ก็ได้ อัญเชิญท่านมาประทับอยู่ที่นี่แล้วก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะขอเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุเด้อลูกหลานเอ
ค่ะสาธุนะคะ
้ ยขอให้รวยๆถูกหวยลอตเตอรี่เศรษฐีเงินล้านเด้อลูกหลานเด้อสาธุสาธุเด้อ จ้าอ้อยอ้อยรวยรวยถูกหวยลอตเตอรี่เศรษฐีเงินล้านทุกคนจะได้มาวัดไชละออีกเด้อลูกหลานทุกคนจ้าสวัสดีจ้
สา ธุสา
สาธุจ้า
า
ธุโอ้ยอยากให้คุยหมดมือเด้อเงินล้านเนี่ยเนาะ
แม่ๆนะคะร่วม
นี่นะคะท่านผู้ชม
ปลูกต้นไม้ในบริเวณวัดนะก็มีเวลาได้มาร่วม
หลังจากที่ถวาย
เอาให้มันพ้น
ปลูก
หลวงปู่
ตกก่อนลูก
สวงขึ้นบนกระท่อมแล้วนะคะ ก็มีการจุดเลขเสียงทายนะเอ้ยจุดธูปเสียงทายนะคะ มาส่องกันเลยค่ะว่าเป็นเลขตัวไหนมั่งนะคะ
หลวงปู่เอ้ยอ้อยจะบาจะบาเด้ออ้อยระบายบือลือทรายระบายบือลือชะมอคนเจ้ามาเป็นทกบีทกชงายก็อ้อยกีบานโชคบานราบ
แอดเห็นศูนย์หนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชม
อ้อยกีรำรวยสาธุสาธุบานระบายบือลือซา
เลข เลขจุดธูปเสียงไทยเลขอะไรนะ
ไปดู
ศ
ศูนย์
ูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ตัดเล่นนะคะท่านผู้ชมสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูฝาเอ็มร้อยนะคะ
ศูนย์สี่หนึ่งค่ะ
นี่เห็นไหมทำไมต้องมีเลขศูนย์สี่หนึ่ง
อุ้ย
เห็นชัดไหมคะศูนย์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ชัดไหม
เดี๋ยวต้องให้ไปดูเองอาจจะมองเห็นเลขอื่นก็ได้
จ้าเนอกพี่เนาะใช่ค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ
อาจจะได้เห็นเลขอื่นก็ได้
เราไปดูตัวเลขนะครับ ที่จุดไหว้หลวงปู่วันนี้นะครับ เป็นวันแรก
สี่หนึ่งชัดอยู่ ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง
เลขอะไรเอ่ย เลขศูนย์ที่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
เนี่ยสี่หนึ่งมาแน่เลยนี่ก็มีสี่หนึ่งได้เนี่ย
เนาะ
จดให้หน่อยศูนย์ที่หนึ่งบอก
จ้ะศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
โอ
เนี่ย้
ศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็เลข
ในในในถวายปัจจัยที่อนุโมทนาร่วม
ถวายปัจจัยลง
เราเอาในวัดไหนจ้ะ
โอ้ได้สามสามสี่หนึ่งเก้า
วัดกระทะกระคลังแล้ว
หนึ่งเก้าค่ะ
สามสี่หนึ่งเก้าถ้ากลับไปก็
อ่า
เก้าหนึ่งสี่
อ๋อวัดนังเสียทมเนี่ย
เออ
โอ้เนาะ
จ้าวัดนังเอาไอ้หมไอ้นั่น
เลขก็จะคล้ายกันอีก
เลขถวายปัจจัยก็คล้ายๆกันนะคะ
เราเอาวัดราชมีกินซอยนอกกินนี่เรา กี่โมงน้องน้องบอกกี่โมงกี่กระเทบอดเนาะกี่ จ้า
ธูปเสี่ยงทายศูนย์สี่หนึ่ง
จ้า ยังบ่เคยเต้าเอ้
เงินถวายปัจจัยก็
ค่ะ
สามสี่หนึ่งเก้าเลขสวยเนอะพี่เนาะ
ค่ะ
ลุงตาเราน้อยเราสมัย
จ้ะ ตรงกับวันนี้วันที่สิบเก้าเนาะ
อืม ค่ะ
สิบเก้า
ที่
วันนี้วันที่สิบ
ที่ร่างทรงพระที่ร่างทรงตี
เรื่องทมนางเรียกพัวน่ะพัวน่ะ
นี่นะคะเป็นเลขถวายปัจจัยนะคะท่านผู้ชม
ให้ เป็นเป็นร่างทรงใช่ไหมร่างทรงหลวงปู่
เป็นร่างทรงที่เอ่อเป็นค่ะค่ะเป็นร่างทรงที่เป็นบ้านที่หลวงปู่แวะเวียนเป็นประจำก่อนที่ท่านจะลาสังขารนะคะ
เลขสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ที่บ้านจบกน้อยเอ่อตำบล้ตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
โอ
ท่านก็เอ่อเพราะว่าทางนี้เป็นเจ้าภาพ เอ่อประธานร่วมถวายเนาะประธานนำนะคะนำร่วมสร้าง
โอ้ นำผมสร้างด้วย
ค่ะก็เลยยกพานขันครูไปขอขมาท่านขอให้ท่านและท่านก็ไปเจิมให้ที่จะมีตัวเลขเนี่ยแหละค่ะที่เขียนให้เนี่ย
อ๋อเนี่ยนะคะ
เลขอะไรนะเลขมี
ตัว
อ่า
มีเลขไหม
ไหนคะเนี่ย
มีนี่นะคะเลขเนี่ยเนี่ย
ดูออกไหมว่าเป็นเลขอะไร
น่าจะเป็น หกนะอันนี้น่าจะเป็นหกหกกับเก้าตัวเดียวกันนะแล้วแต่คนดูนะคะ
หกหกตัวเดียวหรือหก
ค่ะหกศูนย์
นะ
ฝั่งโน้นตัวไหนคะ
ค่ะ ตัวนี้ทางนี้ ท่านจะเขียนว่าดีนะน่าจะเป็นคำว่าดีเป็นสระเอเป็นเหมือนดอเด็กเหมือนสระเอ
เหมือนเด็กแล้วก็สระอิ
สระเอเนาะก็สระ
ดีอะไรเงี้ยน่ะอะไรทำนองเนี้ยค่ะอาจจะกลับเป็นเก้าก็ได้เนี่ยไม่แน่ใจมันค่ะ
ดิ เก้าศูนย์หกศูนย์ก็ได้
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะพี่เนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
และเลขนี้ข้างข้างนี้ก็จะเป็นหกหกเนี่ยอยู่ที่ว่า
จ้ะ
ตอนแรกที่ให้ดู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำงานอยู่นะครับ
ที่คอพี่เนาะ
ค่ะที่ว่าท่านร่างทรงท่านผูกคอให้
จ้ะ หนึ่งหกหกใช่ไหมคะพี่
ค่ะหนึ่งหกหก
หนึ่งหกหก
ค่ะ
หนึ่งหกหกบอกครับ
จ้ะหนึ่งหกหกในในใบเนี่ยที่ที่ร่างทรงท่าน
หรือ ที่
อ่า ผูกผูกให้เป็นรับขวัญเหมือนกับท่านอนุญาตแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะว่าค่ะ
อนุญาตแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งหกหกเนาะ
ค่ะ ท่านอนุญาตแล้วไปอัญเชิญอ่าในสถานที่
หนึ่งหกหก เขียนเขียนไว้ให้หน่อยนะครับหนึ่งหกหกเนาะ
อืมค่ะ
อืมเลขหลายตัวนิดหนึ่งเด้อ
อืม
เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
อืม
ถ้าเขียนไม่ติดแสดงว่าเลขไม่ออกถ้าเขียนติดออกโอ้เลขที่ออก
อืม อืม
อืม
สรุปแล้วเลขที่ได้จากนี้คือมีเลขอะไรบ้าง
อืมศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งหกหกสี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าแต่ยังข้องใจเลขที่ตีหัวนี่แหละยังอยู่เด้อ
อ่า
ตีสะ
ตี
ทูบ
ตีมือทูบสองดอก
มือไม่ใช่บอกตีมือ
ทูบสองดอกแล้วก็ตี
ค่ะตีมือคิดว่าน่าถ้าไม่ห้าก็หกครั้งนี่แหละ
ถ้าไม่ห้าก็หก
ตีมือฝั่งไหนคะแขนฝั่งไหนคะ
อ่า พนมมือแบบนี้ท่านก็ตีมาสองมือเลยค่ะสอง
อ๋ออ๋อสองมือเลย
สองมือทูบสองดอกเอาทูบสองดอกตี
มือพนมมือค่ะทูบสองดอกค่ะ พนม
อืม
ทูบสองดอก
มือรับค่ะพนมมือรับท่านก็แขวนผูกคล้องตัวนี้ให้คล้อง
อืม มันเป็นร่างทรงหลวงปู่ด้วยเนาะ
ของแบงค์ยี่สิบให้นะคะ
ค่ะ
อืม
เป็นร่างทรงนั้น
อืม
ครับ
ค่ะ ตอนแรกไม่เข้าใจไง
อ๋อไม่เข้าใจเลย
ค่ะตอนแรกไม่เข้าใจแต่เราเข้าใจแล้วว่าเป็นประธาน
อืม
ผู้นำสร้างนะคะกับ
จ้ะ
โอ้
เพื่อ คุณโอมทางนู้น
จ้าจ้า สาธุสาธุเฮงรวยๆเด้อจ้า
ค่ะ ก็แสดงว่าท่านและท่านก็มาเขียนเอาเมจิกค่ะปากกาเมจิกไปเขียนว่าค่ะเขียนที่ฐานท่านว่าอนุญาตให้อัญเชิญท่านไปได้นะคะ
เขียนที่ฐานฐาน
อ๋อ
ค่ะลุล่วงสำเร็จด้วยดีก็มีความปิติอิ่มใจนะคะวันนี้
จ้า ค่ะขอให้โชคดีนะคะพี่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีค่ะคุณพี่ค่ะ
ขอให้เจริญในหน้าที่การงานค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จรวยๆเฮงๆนะคะ
คิดว่าออกไหมทะเบียนรถวันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่แน่นะคะทะเบียนรถสี่เก้าสองหกนะคะ
สี่เก้าสองหก
สี่เก้าสองหก
ต้องเขียนไว้ด้วยในนั้นสี่เก้าสองหก
เขียนไว้ด้วยค่ะพี่
เขียนเลยค่ะพี่
ทะเบียนรถไป
เลขอาจจะเยอะไปหน่อยเนาะ
เยอะๆก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาชอบก็
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
เออ
สามเก้าสามเก้าศูนย์หกเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างของรถที่ขนเมื่อเมื่องวดที่ผ่านมานะ
เออ อืม อืม ค่ะ
สี่เก้าสองหก
อันนั้นรบกวนเขียนอันแม่นึงอันนั้น
ค่ะสี่เก้าสองหก
เลขก็สวยอยู่
ทะเบียนรถจ้ะ
รบกวนเขียนดอกอันแม่นึงนังจิ้มเลย
เป็นจิ้มเลย
อ่ะมองติงเฮ้ย ฟังไม่ออก
ได้เลยได้เลย
อะไรอ่ะ
เราอีมือ จ้า แดง
ก็น้องไหมไปนะ
เราไปนะโกโตนะ
ให้ให้ให้กล้วยสุดเลยเดิมจ้ะ